ทานที่สูงส่งหลายนี่เพิ่นว่าให้อภัยนี่แหละ ให้อภัย สิโกรธสิแค้น มันก็ต้องเว้าตามพื้นฐานความเป็นจริงว่า คนเฮานี่เนาะ ปุถุชนคนหนา คนที่ยังบ่ทันจิตใจสูงส่งอิหยังมากมาย ถูกเว้าถูกว่าถูกด่าถูกจ่ม ถูกทิ้งถูกป๊า <laughs> เอาให้มันทันสมัยนะ ถูกทิ้งถูกป๊า อีหลีก็ไปว่าผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้เด้อ นะญาติโยมทั้งหลายนะ <coughs> อาตมาเบิ่งข่าว คืออาตมาเบิ่งข่าวอาตมาเบิ่งเหมือนกับเรื่องราวชีวิต เพื่อเรียนรู้ ฟังแล้วก็แยกแยะวิเคราะห์ เจาะลึก สื่อมันไปเจาะลึกมาให้เฮาอยู่แล้ว เฮาก็ฟัง ฟังที่ดีที่สุดคือฟังความทั้งสองฝ่ายนะ จากการติดตามสื่อเนี่ย จังฆ่ากันตายสี่ศพห้าศพ ทั้งคนฆ่าก็ยิงตัวตายเนี่ย ปรากฏว่าสังคมเนี่ยค่อนข้างใส่อารมณ์ บ่ค่อยมีเหตุผลนะ ใส่อารมณ์นะ ใส่อารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด อารมณ์ชังเนี่ยล่ะ นี่คืออารมณ์ทั้งนั้นนะ โกรธเกลียดชังเนี่ย เป็นอารมณ์ทั้งนั้น แล้วก็สังคมเนี่ยค่อนข้างใส่อารมณ์กับเรื่องนี้นะฮะ คนที่ถูกด่ามากที่สุด แทนที่สิเป็นคนเอาปืนไปยิงเขาตายแม่นบ่ แต่คนถูกด่าที่สุดกลายเป็นผู้ยิง เอาก็ไปแนวนั้น <laughs> นะ ไม่ออกดวงเดือนนะ ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญเนี่ยนะ มีคนเข้าไปคอมเมนต์ด่าเสียหายมากนะ ทั้งที่อีหลีแล้ว เธอก็เป็นผู้หญิงที่ถูกกระทำจากอดีตสามีถึงขั้นว่าฆ่ากันตายแล้ว แต่ว่าเธอก็อาจจะประมาทหรือว่าเหมือนกับยั่วยุฝ่ายตรงข้ามทั้งที่รู้ว่าเขายังมีความเกาะเกี่ยวทั้งความรู้สึกอยู่ อาตมาเข้าใจอย่างสั้นนะนะ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็บ่มีอิหยังมาก แต่สำหรับชีวิตคนธรรมดาปุถุชนก็ถือว่ามาก ก็คือถูกทำลายร่างกายนะ คนเฮาเนี่ยก็แปลกเนาะ ทำร้ายร่างกาย ตีกันด่ากัน จนผู้หญิง ทนบ่ไหว ต้องพยายามเลิกลา แต่ว่าเลิกลาก็บ่ บ่ขาดบ่สะเด็ดน้ำ แถมยัง เลิกบ่ทันใดก็ไปมี แม้ว่าหันเกือบหลุดปากว่าผัวใหม่ <laughs> เอาสามีเอาเอาเอาคำเพราะๆเนี่ย ให้มีสามีมันก็แฮ่งยั่ว โทสะของคนที่ คือคนเฮานี่คันคิดมุมเดียวนี่นะเรื่องว่าเอ้ยเฮาเนี่ย นะ ถูก เอ่อ เอาเปรียบ นะ ก็ปรุงแต่งมากันว่าเฮ้ยบ้านก็สร้างให้ นะ เลิกกับเฮา เราไปแต่งงานใหม่เอาคนใหม่มาอยู่บ้าน ที่เฮาสร้างให้เฉยเลย แม้มันก็คือเนี่ยคิดมุมเดียว บ่คิดว่าเออให้เขาไปเถอะ ลูกผู้ชายบ่ตายหาใหม่ได้คือบ่คิดแนวนี้ ก็คิดโกรธคิดแค้นคิด แถมยังไป บ่สมควร ลูกผู้ชายบ่ควร บ่ควรเป็นแนวนั้นไปเฮ็ดใบปลิวไปเฮ็ดอิหยัง ทำลายผู้หญิงทำลายร่างกายแล้วยังทำลายจิตใจ นะอีหลีคันเราเฮ็ดโตดีๆเนาะ นะ เป็นเพื่อนเป็นหมู่กัน นะให้อภัยกันไปหรือคอยเว้าดีๆบ่ตีบ่ฆ่าบ่ใส่อารมณ์ มันก็บ่เป็นจั่งซี้ นี่คือคน คือเบิ่งแล้วมันต้องสรุปบทเรียนเรียนนะ อันนี้ด่า ฝ่าย คนดูข่าวยังก็ดู ฟุตบอลดูมวย เขามาด่าผู้หญิงว่าผู้หญิงจั่งซั้นจั่งซี้ ทั้งที่อีหลีแล้ว ผู้ชายก็เป็นเหตุสำคัญว่าเป็นคน ค่อนข้าง อารมณ์รุนแรงดุร้าย ทุบตี มันก็ ผู้ใดสิอยู่นำได้เนาะ นี่คือเหตุปัจจัยทั้งนั้น จนกว่าเกิดเรื่อง แต่เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญก็คือ การที่คนเฮาบ่ ฝึก บ่เอาธรรมะมาฝึก <coughs> บ่เอาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาใส่ คำสอนพื้นฐานเลย อดทนแน่จั่งซี้เนาะ นะอดทนต่ออารมณ์ นะอดทนต่อความบ่ได้ดังใจ อดทนต่อความบ่ถูกใจ นะแม่ออกดวงเดือนก็อดทนให้เขาเตะแนวอยู่ <laughs> หลายคนก็สิว่าโอ้ยผู้ใดสิไปทนได้ เออเนาะเข้าใจได้อยู่ แม้นะสิไปอดทนให้คนเตะคนตีอยู่มันก็บ่แม่นล่ะเนาะ แม่นบ่ นะแล้วเป็นหยังเป็นจั่งซั้นเกิดเป็นคน เกิดเป็นคนเนี่ย ตีหมาตีไก่ มันก็ยังโอ้ เนาะ อันนี้มันตีคนนะ คนที่กับของบอกว่ากับของหักอีกเออเนาะ เออมันมีกรรมมีวิบาก โทษทีนะคันเว้าคำแห้งนี่อย่าหาว่าอาตมาว่าซั่นว่า นี่แหละท่านเรียกว่า นรก ผู้ที่อยู่ในภูมินรกอันนี้เว้าวิชาการนะเนี่ยบ่ได้ว่าไปว่า เวลาเฮาเรียนอภิธรรม ภพนรก สามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ย สามสิบเอ็ดภพภูมินี่ภพนรกคือมีสี่แม่นบ่ ต่ำสุด ก็คือเปรตนรกอสุรกายเดรัจฉาน นี่คือภพภูมิต่ำ แต่ต่อไปกับมนุษยภูมิ เทวภูมิ พรหม ว่าไป แต่มาคุยกันเรื่องภพนรกภพคือ อยู่ไสบางคนว่าภพก็คือสภาพจิต ที่มันมีความโหดร้ายจังเดรัจฉานเนี่ย เดรัจฉานแก้ปัญหาด้วยกำลังแม่นบ่ เดรัจฉานบ่ได้แก้ปัญหาด้วยปัญญาเด้ เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานเขา สภาพร่างเขามันรองรับ การใส่ปัญญาบ่ได้อยู่แล้ว ควายมันแก้ปัญหาด้วยปัญญาเหรอ หมามัน <laughs> แมวหมา เอารวมๆว่าสัตว์เดรัจฉานมันก็แก้ปัญหาด้วยกำลังอย่างเดียว ตัวใดมีกำลังตัวใดมีความสามารถ นะ มันกัดสู่หมู่ได้ มันก็เป็นหัวหน้าหมู่มันใส่กำลัง เดรัจฉานนะ แต่คน ใส่เงิน <laughs> คนคนให้ใส่เงิน เพื่อสิเป็นหัวหน้าหมู่ ใส่เงิน ใส่การใส่เงินใส่การตัวการหลอก นะสารพัด แล้วแต่สิเฮ็ด เฮ็ดให้คนมักคนชอบ นะ แล้วแต่วิธีการ นะหน้าบ่ค่อยหล่อก็ไปเฮ็ดให้หล่อนั่นนี่ แต่ว่าความหล่อความสวยนี่ก็เป็นอันตรายนะ แม่ออกดวงเดือนนี่ก็บ่เป็นคนขี้ร้ายนะ เขาว่าคนหล่อว่าซั่นอ๋อบ่แม่นคนสวย ไอ้ความสวยก็เฮ็ดให้ มีคนเขามาชอบเยอะแยะ นะ แต่ว่าซุมื้อนี่มันบ่ดีเลยเนาะแต่กี้นี่เลือกเอาแม่นบ่ นะผู้เจ้าบอกว่าผู้ที่มีสมบัติห้านี่ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย นะมีสมบัติห้าข้อนี่ถือว่าเป็นคน สมบัตินะสมบัติ มีมีข้อหนึ่งอะจื่อได้หาข้อนี้ รูปสวยรวยทรัพย์ มีหยังอะ อันนี้สองข้อรูปสวยรวยทรัพย์ แต่มันมีข้อท้ายๆได้ว่า ความดีนี่ก็เป็นทรัพย์เด้ เป็นคนดี เป็นคนจิตใจดีเป็นคนมีศีล เดี๋ยวนี้ เขาเอาแต่ รูปสวยรูปหล่อ แต่ว่าเป็นอย่างไรอะ ความสวยความหล่อ แต่จิตใจแย่มาก จิตใจ อันนี้บ่ได้หมายถึงไผพูดให้ผู้หนึ่งนะจิตใจ สวยหล่อ แต่ว่าจิตใจ เต็มไปด้วยความละโมบโลภมากเต็มไปด้วยความโหดร้ายรุนแรง ความสวยบ่บ่พร้อมด้วยความดี นะ แต่ก็ต้องยอมรับแล้วว่าสังคมมันมอมเมา สังคมมัน ใส่ค่าความสำเร็จว่า จิเพอชีวิตสิ perfect บอกเธอบ่ในภาษาอังกฤษ <laughs> ชีวิตสิสมบูรณ์แบบ มีบ้านมีรถ มีคนรักมีลูก แล้วก็เฒ่าตายไป เท่านั้นแม่นบ่ เท่านั้นที่ชีวิต มีบ้านมีรถ ฮะ มีที่ดิน มีคนรัก แล้วก็มีบุตรมีลูก มีการงาน อ้าวก็ยอมรับว่ามันก็จั่งซั้นละ คอนเซปต์ ความคิดของคนที่ ว่าสมบูรณ์แบบ perfect ก็ต้อง เป็นจั่งซี้ล่ะต้องมีแนวนี้ แต่ว่ามีสิ่งนี้ปัจจุบันนี้ เชื่อบ่ว่าหลายคนนี่มีด้วย การกู้มามี นะ บ่แม่นมีจากมูลมั่งสังขยา จากพื้นฐานของความรวย จริงๆบางทีหลายคนอยู่บ้านหรูจริง แต่ก็กู้มาสร้าง ขี่รถคันงาม บางทีแทบหาเงินเติมน้ำมันบ่พอบ่ได้ก็มี จริงๆคือมีแนวนี้มีบ่พอเพียง มีบ่เบิ่งสถานภาพตัวเอง แต่คันผู้ใดมีก็เบิ่งว่าโอ้เฮา นะชีวิตมันควรสิมีส่ำนี้นะขี่จักรยาน ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ประหยัด แม่นบ่ ขี่รถเก๋งน้ำมันลิตรหนึ่งเท่าใดล่ะเดี๋ยวนี้ เจ้าบ่มี อาชีพการงานมั่นคงเนี่ย นะสิจนเพราะ ขี่รถนี่แหละ นะ แต่ว่าคนก็มองซั่นล่ะ แต่ลืมไปว่า เอ่อ ตัวขับเคลื่อนสำคัญของชีวิตสิมีความสุขบ่แม่นวัตถุ บ่แม่นได้แต่งงานกับคนสวยได้แต่งงานกับคนหล่อ มีลูก มีลูกก็บ่แน่เลยซุมื้อนี้ว่าสิลูกผีหรือลูกคนมาเข้าท้องเฮาลูกเทวดา เทวดาจริงๆนะบ่แม่นเทวดาคือเพลงเขาว่านะ สิเป็นลูกเทวดา มีความละอายชั่วกลัวบาปมีกตัญญูรู้คุณมาเกิดในท้องเฮาบ่ อันนะมีลูกมีผัว มีสามีเอาเอาภาษามวลๆ <laughs> สามีแบบว่ามีเจ้าของ มีคนมาเป็นเจ้าของล่ะมี สามีนี่แปลว่าเจ้าของ นะไปหาคนมาเป็นเจ้าของเฮาล่ะ นะ มีผัวนี่ละเอา ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ ผัวผีหรือผัวเทวดา หรือผู้ชายได้เมียก็บ่ฮู้ว่าเอาเขาจริงๆเฮาสิได้เมียผีหรือเมียเทวดาก็บ่รู้ นะ มัน มันจั่งใดล่ะชีวิตคันบ่พิจารณาดีๆ เห็นบ่ล่ะ อันนะแต่คันคน ที่ถูกครอบความคิดมาแล้ว สังคมโลกมนุษย์ใบนี่ บอกว่าเฮ้ยชีวิตดีมีสุขก็ต้องนี่ล่ะสมบูรณ์แบบ นะ ปรากฏว่าไปแต่งงานกับผีซะนี่ นะเต็มไปด้วยความดุเดือดเลือดพล่าน เต็มไปด้วย อบายมุข สิมีความสุขบ่ชีวิตก็จั่งซี้ล่ะ เลิกลาหย่าร้างกันไป ต่างคนต่างไปแสวงหาชีวิตใหม่ก็บ่ได้ว่ากัน เลิกลาหย่าร้างกันไปแล้วก็มารังควานกันอยู่ คนที่ถูกรังควานมากที่สุดส่วนมากก็เป็นผู้ชายผู้หญิงนะ ผู้ชาย เมียเก่าไปตามรังควานผัวเก่านี่มันบ่ค่อยมีเลย มันส่วนมากผู้ชายมันผู้ชายมันบ่ค่อยมี ผู้ชายซุมื้อก็ประหลาดนะบ่ค่อยมีสปิริต แปลกอยู่คือกัน นะ เลิกลากันไปแล้วเป็นหยังต้องมาเป็นศัตรูกัน นะ คันฮักเขาเป็นหยังบ่เฮ็ดโตดีๆให้เขาฮัก เห็นบ่ คนเฮาเฮ็ดโตดีๆเนี่ย ผู้ใดสิอยากทิ้งอยากหนีจาก จริงๆทำตัวดีๆมีศีลมีธรรม คันคนใดก็สร้างเฮ็ดโตดีๆแล้ว บ่แม่น บ่มักบ่มันชีวิต มันต้อง โอ้ย นะระเบิดภูเขาเผากระท่อม มันต้องเอาโซ่มามัดมันต้องเอาแส้เฆี่ยน อันนั้นมันซาดิสแล้ว แบบจั่งซี้ก็บ่ไหว ชีวิต ชีวิตต้อง ตีกันบ้างถีบกันบ้างตบกันบ้างยัง มีสีสัน โอ้ยแล้วแต่แต่ผู้ใดสิ บางซั่นกัน <laughs> อันนี้เว้าไปนี่ มันมันบ่แม่นอันจังซั่นมันก็ซาดิส คนเฮา อีหลีคนถ้าเกิดมาเป็นคนมีกุศลเนี่ย อาตมาเชื่อว่าเจอสิ่งดีงาม แต่ก็อย่าไป ตั้งภพชีวิตว่าต้อง perfect มีครอบครัวก็ต้อง perfect มีชีวิตอิสระก็ต้อง perfect มันมันบ่ใช่ ชีวิตคนเฮามันก็มีข้อด้อยข้อเด่นมีข้อขาดตกบกพร่องในชีวิตครอบครัว ถ้ามันมีข้อด้อย ของแต่ละคนก็เรียนรู้ถ้าสิอยู่ นำกันแบบสังคมครอบครัวแม่นบ่ ถ้าบ่เรียนรู้สิจะอยู่นำกัน แบบสังคมครอบครัว นะคันเอาแต่ใจกับของก็อยู่คนเดียว อย่าอยู่กับคนอื่นถ้าสิเป็นคนเอาแต่ใจกับของ เพราะอยู่กับคนอื่นต้องแบ่งใจให้คนอื่นนำ นะ จริงๆถ้าอยู่กับคนอื่นก็ต้องแบ่งใจคนอื่นต้องเรียนรู้คนอื่น แล้วก็ต้องเบิ่ง คนอื่นเพื่อเฮาสิอยู่กับเขาได้ และเพื่อเขาสิอยู่กับเฮาได้ คันเฮา อีหยังบ่ถูกใจก็ หน้างอลองคองลองคองอยู่โอ้ย มันก็บ่แม่นแล้วเนาะ แต่อีหลีแบบนั้นล่ะเขาเอิ้นว่า อสุภะ ถ้าคนเรียนธรรมะนะ เพราะเป็นอสุภะคือ สอนกัน อสุภะ ไปนั่งจินตนาการ ไปนั่งปั่นมโนมยาตาขึ้นมา เนื้อเน่าหนังเน่าตับเน่าไตเน่าไส้เน่า อันนี้มันนั่ง ปั่นมโนมยาตา แต่อสุภะของแท้นี่ ความบ่ดีของคน พฤติกรรมบ่ดีนิสัยบ่ดีเว้าบ่ดี ละโมบโลภมาก มุ่มม่ามอิหยังว่าไปเด้ยามกินก็สวบกินคือหมู ไอ้เว้าบ่ค่อยม่วนเลยนะเบิ่งมันโอ้ คนเฮา อสุภะแนวนี้มันของแท้ พิจารณาความ ว่าบ่งามเนี่ยบ่งามบ่แม่นว่าบ่หล่อบ่สวยนะ มันไม่ใช่ ไม่งามคือนิสัยจริตนิสัยใจคอ นะสุภาพเรียบร้อยเป็นคนจังใดหรือเป็นคนหยาบคาย อาจจึงเป็นคน ทุบตีทำลายคนอื่นแต่คนบ่งามนะนะคนบ่หล่อ เห็นบ่ แล้วประเภทออกจากผู้นี้แล่นตำผู้นั้นนี่บ่ได้ว่าไผนะ ออกจากผู้นี้แล่นส้นผู้นั้นแล่นตำผู้นี้ นะ อันนี้ก็เป็นประเภท ขี้เหงาเกินไปนะ ว่าไปนะ เลยเวลาเฉยเลยเอาส่ำนั้นก็แล้วกันญาติโยม